ในการออกแบบธีมการ์ดสำหรับการ์ดเกม yugioh นั้นมันมีอยู่หลายวิธีด้วยกันนะครับ ตัวอย่างเช่นที่เป็นที่นิยมที่สุดก็คือการเอาเรื่องราวจากตำนานต่างๆ มาใช้เป็นแก่นกลางในการสร้างธีมนั้นขึ้นมา แต่ว่าจะมีธีมการ์ดอยู่อีกจำนวนหนึ่งครับที่ไม่ได้มีต้นทางมาจากตำนานต่างๆครับ แต่ว่าได้แรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์ในโลกปัจจุบัน ที่ซึ่งอาจจะนำมาผูกโยงกับเรื่องต่างๆ เพื่อสร้างเป็นธีมการ์ดที่มีแนวคิดที่ลึกซึ้งได้ครับ โดยที่ไม่ได้ยึดโยงมาจากตำนานหรือปกรณัมต่างๆ ซึ่งธีมการ์ดที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ ก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีของธีมการ์ดที่นำเอาเรื่องราวในโลกจริงมาผสมผสานเข้ากับนิทานนะครับ เพื่อที่จะสร้างเป็นเรื่องราวใหม่ที่มีการตีความในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ซึ่งก็คือธีม Malice ครับสาวน้อยสุด meta นะที่เราทุกคนครับที่เล่น Master Duel อ่ะน่าจะรู้ดีถึงความโหดร้ายของธีมนี้กันเป็นอย่างดีนะ ธีมการ์ด Malice จะเป็นการรวบรวมเรื่องราวของทั้ง2อย่างครับที่แทบจะไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลยครับ ซึ่งก็คือนิทานคลาสสิกที่มีประวัติอันยาวนานอย่าง Alice in Wonderland และเรื่องราวของไวรัสคอมพิวเตอร์ที่เป็นเรื่องราวในยุคปัจจุบัน เพื่อที่จะทำความเข้าใจถึงแก่นแท้ของ Malice เราจำเป็นจะต้องเริ่มจากการถอดรหัสรากศัพท์และการตั้งชื่อที่มีความหมายซ้อนกันอยู่หลายชั้น ซึ่งจะเป็นกุญแจดอกแรกที่ไขไปสู่โลกอันซับซ้อนของธีมการ์ดนี้ ก่อนอื่นครับเราจะต้องมาพูดถึงชื่อธีมกันก่อน ซึ่งชื่อของทางฝั่ง OCG ก็คือ Malice ครับ Malice ที่เป็น ALICE ครับ ซึ่งเป็นการเล่นคำจากคำว่า Malice ที่แปลตรงตัวได้ว่าความมุ่งร้าย ซึ่งในธีมนี้จะสื่อถึงซอฟต์แวร์ที่เป็นอันตรายครับ ก็คือพวก Malware กับพวกไวรัสพวกนี้แหละ และว่าข้างในของคำว่า Malice ครับจะมีคำว่า Alice อยู่ครับ ซึ่ง Alice เนี่ยก็คือตัวละครเอกจากวรรณกรรมคลาสสิกที่ใช้เป็นแรงบันดาลใจหลัก อย่างไรก็ตามสิ่งที่โดดเด่นที่สุดในธีมนี้ก็คือการใช้สัญลักษณ์ตัว A กลับหัวครับ ซึ่งสัญลักษณ์นี้ในวิชาตรรกศาสตร์เชิงพิสูจน์ก็คือตัวบ่งชี้ปริมาณสำหรับทุกตัวครับ ถ้าจะแปลให้เข้าใจง่ายก็คือ มันจะแปลว่าทั้งหมดครับ ก็น่าจะพอใกล้เคียงอยู่บ้างครับ แต่ว่าอาจจะไม่ตรงเป๊ะนะ ซึ่งการเลือกใช้สัญลักษณ์ A กลับหัวเนี่ยครับไม่เพียงแค่เพื่อความสวยงามของชื่อธีมเท่านั้น และในบริบทของธีมที่เกี่ยวข้องกับนิทานและโลกดิจิทัล การเลือกใช้สัญลักษณ์ A กลับหัวเนี่ยจะเป็นการใช้โดยที่มีการวางแผนเป็นอย่างดี ซึ่งจะสื่อถึงเหล่า Malice หรือ Malware ที่กำลังตามหาอลิสคนใหม่อยู่ตลอดเวลา ดังนั้นชื่อ Malice จึงสามารถตีความได้ว่าเป็นการประกาศเจตนารมณ์ที่ว่าเป็นความมุ่งร้ายสำหรับอลิสทุกคน การตีความนี้ได้ทำให้ Malice ที่ซึ่งแรกเริ่มครับเป็นการผสมคำธรรมดาครับให้กลายเป็นคำที่จะประกาศเป้าหมายของ Malware ซึ่งเป็นภัยคุกคามสากลที่พร้อมจะโจมตีทุกคน นี่จึงเป็นมากกว่าการประดิษฐ์คำที่ทำให้ดูเท่ขึ้นเพียงอย่างเดียวครับ แต่มันยังสามารถแฝงความหมายเข้าไปได้อีกหลายชั้นเลยนะ ทีนี้มาดูชื่อของทางฝั่ง TCG กันบ้างครับ ก็เป็นอย่างที่รู้กันดีครับว่าปกติแล้ว TCG เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนชื่อธีมหรือว่า art style ครับของการ์ดต่างๆอ่ะเพื่อจะเป็นการด้อยค่าความหมายเดิมๆเป็นเรื่องปกตินะ ก็อย่างพวกการ์ดบางใบครับที่มีการแบบดัดแปลงรูปจากเดิมๆอย่างนี้ที่แบบมันดูโอเคอยู่แล้วให้แบบกลายเป็นว่าแย่ยิ่งกว่าเดิมนะ หรือว่าชื่อธีมครับอย่างไอ Hecatoncheir ครับจาก Hecatoncheir กลายเป็นเฮคาแฮนเนี่ยมันก็ด้อยค่าชื่อแบบในธีมประมาณหนึ่งนะ แต่ว่าสำหรับธีมนี้ครับพอค้นลงไปลึกๆครับก็เหมือนจะค้นเจอความหมายและเหตุผลที่น่าสนใจของฝั่ง TCG ครับซึ่งอันนี้ครับจะไม่เกี่ยวกับการที่ฝั่ง TCG มันมีการ์ดหลายใบครับที่ใช้ชื่อ Malice อยู่ก่อนหน้านี้นะ ก็ถ้ามองในแง่ของการ์ดเกมครับก็เหมือนว่าเปลี่ยนให้แบบมันไม่เกี่ยวข้องกับการ์ดใบเก่าๆนะจะแบบไม่ปนกัน ซึ่งคำว่า Malice ของทางฝั่ง TCG ครับก็จะเป็น Malice ที่เป็นสะกดด้วย LISS ครับไม่เหมือนกับ OCG ที่เป็น ALICE นะ ที่ทางฝั่ง TCG ครับเลือกใช้ ก็อาจจะมองได้ว่าเป็นการใช้ตัว M ครับซึ่งมาจาก Malware ซึ่งเป็นหนึ่งใน key concept ของ deck บวกกับ Alice ครับที่สะกดด้วย SS ซึ่งเป็นชื่อของนิยายสยองขวัญในปี 2000 ครับของนักเขียนชาวแคนาดาเชื้อสายฝรั่งเศสที่ชื่อแพทริกเซเนกันครับ นวนิยายเรื่องนี้จะเป็นความตีความ Alice in Wonderland ในโทนที่มีความมืดมนดิบเถื่อนรุนแรงโดยที่จะมีฉากหลังเป็นโลกใต้ดินอันโสมมและเต็มไปด้วยเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเพศและการฆาตกรรมดังนั้นการเลือกใช้ชื่อ Malice ของทางฝั่ง TCG อาจจะเป็นความต้องการที่จะผูกโยงธีมนี้เข้ากับนวนิยายที่มีการตีความเรื่องราวให้มีความเป็น cyberpunk body horror และความคลุมเครือทางศีลธรรมของธีมนี้ดังนั้นการเปลี่ยนชื่อจาก Malice เป็น Maliss จึงไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงจนสูญเสียความหมายแต่เป็นการสับเปลี่ยนความหมายครับโดยแลกสัญลักษณ์ A กับหัวกับการอ้างอิงถึงวรรณกรรมที่สามารถปลุกเร้าอารมณ์อันมืดมิดและน่าอึดอัดได้ไม่แพ้กัน ทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของธีม Malice กันบ้างครับข้อมูลอย่างเป็นทางการจาก The Werewolf EX5 ได้ให้คำอธิบายที่น่าสนใจเกี่ยวกับต้นกำเนิดของ Malice เอาไว้ว่าเหล่า Malice ทั้งหมดเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นจากการจำลองข้อมูลของเด็กสาวคนหนึ่งที่มีความเข้ากันได้ดีกับ Underground โลกเสมือนที่เป็นสถานที่หลักในเนื้อเรื่องนี้ดังนั้น monster ในธีม Malice ทุกคนครับจะเปรียบเสมือนสำเนาหรือส่วนแยกของข้อมูลแกนกลางเดียวกันก็คืออลิสแต่ว่าจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับก็ยังไม่มีการปรากฏตัวของการ์ดที่ใช้ชื่ออลิสที่เกี่ยวข้องกับธีมนี้โดยตรง จากข้อมูลข้างบนครับทำให้ผู้เล่น yugioh ครับได้สร้างทฤษฎีที่น่าสนใจขึ้นมามากมายเช่น ทฤษฎีที่ผู้สร้างได้กลายเป็นเหยื่อครับกล่าวว่าอลิสซึ่งเป็นหญิงสาวต้นแบบครับอาจจะเป็นผู้สร้างมาแวร์เหล่านี้ขึ้นมาแต่ว่าสุดท้ายก็ได้ถูกมาแวร์เหล่านี้ครอบงำและถูกดูดเข้าไปใน Underground ซึ่งเป็นโลกเสมือนที่ตัวเองเป็นคนสร้างขึ้นมา หรือว่าจะเป็นทฤษฎีที่2ครับที่บอกว่าหรือจริงๆแล้วอลิสอาจจะเป็นโปรแกรมป้องกันไวรัสที่ถูกส่งเข้าไปในระบบแต่กลับถูกโจมตีและได้กลายพันธุ์เป็นมาแวร์ malice เสียเองและธีมของ malice ก็ยังมีการใช้สัญลักษณ์ของหมากรุกเข้ามาเป็นหนึ่งในการออกแบบด้วยซึ่งหมากรุกนั้นจะเป็นองค์ประกอบสำคัญของภาคต่อของเรื่อง Alice in Wonderland ที่ชื่อว่า Alice Through the Looking Glass โดย monster ใน main deck จะถูกกำกับด้วยตัว P ซึ่งมาจาก Pawn ซึ่งหมายถึงตัวเบี้ยในกระดานหมากรุก ในขณะที่ monster link ใน Extra Deck จะถูกกำกับด้วยตัว Q ซึ่งย่อมาจาก Queen ที่หมายถึงตัวหมากที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมหมากรุก และการ์ดกับดักจะให้ตัว C เป็นตัวกำกับ ซึ่งมาจากคำว่าโค้ดซึ่งเป็นตัวแทนของโปรแกรมไวรัสที่จะมีความเกี่ยวข้องกับกลไกของการเล่นอย่างชัดเจน การ์ดในธีม Malice แต่ละใบไม่เพียงแต่นำส่วนประกอบจากนิทานมาใช้ แต่ยังมีความเชื่อมโยงกับมาแวร์และกลุ่มแฮกเกอร์ที่อยู่ในโลกความเป็นจริงอีกด้วย ไอ้เรามาดูการ์ด monster แต่ละใบครับใบแรกครับคือ Malice P White Rabbit ครับซึ่งในนิทานครับ White Rabbit เนี่ยคือกระต่ายที่ดูจะรีบร้อนครับและเป็นคนที่จะนำพาอลิสเข้าสู่ดินแดนมหัศจรรย์ ในโลกความเป็นจริงครับการ์ดใบนี้จะมีความเชื่อมโยงโดยตรงกับ White Rabbit Ransomware ครับซึ่งเป็นมาแวร์เรียกค่าไถ่ที่ใช้รหัสผ่านครับเพื่อถอดรหัสอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะเข้าไปติดตั้ง payload เข้าไปในระบบครับซึ่งความสามารถของการ์ดที่สามารถสั่งเซตการ์ดกับดักจาก deck ได้โดยตรงหลังจากมีการ special summon ซึ่งเปรียบเสมือนการฝังโค้ดอันตรายเข้าไปสู่ระบบได้อย่างรวดเร็วครับ ใบที่2ครับ Malice P Chessy Cat ในนิทานครับ Chessy Cat จะเป็นแมวเจ้าเล่ห์ครับที่มีรอยยิ้มปริศนา ในโลกความเป็นจริงการ์ดใบนี้จะถูกเชื่อมโยงกับ Black Cat Ransomware ครับซึ่งเป็นกลุ่ม Ransomware as a Service ซึ่งเป็นกลุ่มที่สร้างโค้ดมาแวร์ขึ้นมาครับแล้วก็ขายให้กลุ่มอาชญากรรมเพื่อให้กลุ่มนั้นๆครับเอาไปก่อความวุ่นวายให้กับโลกใบนี้นะโดยที่กลุ่ม Black Cat Ransomware ครับจะได้ส่วนแบ่งแบบเป็นเงินตอบแทนครับจากค่าไถ่ที่กลุ่มอาชญากรที่ซื้อโค้ดของพวกเขาไปครับก็แบบเป็นส่วนแบ่งกันนะ ซึ่งจะเป็นต้นแบบของความสามารถของ Chasey Cat ครับที่ว่าผู้เล่นสามารถ remove การ์ด1ใบจากมือ เพื่อจั่วการ์ดได้2ใบครับซึ่งเปรียบเสมือนไอการ์ดใบที่ remove ทิ้งไปครับเป็นการส่งโค้ดมาแวร์ให้คนอื่นครับและได้ผลตอบแทนกลับมาเป็นการจั่ว2ใบนะ และการที่กลุ่มนี้เขียนโค้ดด้วยภาษาลัดที่ซับซ้อนครับทำให้ยากต่อการตรวจจับ ซึ่งจะสะท้อนกับความสามารถในการหลอกล่อและซ่อนตัวของ Chasey Cat ในนิทานได้เป็นอย่างดี ใบที่ 3 ครับเป็น Malice P Dormouse ในนิทาน Dormouse คือหนูตัวเล็กๆ ที่ดูจะไม่มีพิษสงที่อยู่ในงานเลี้ยงน้ำชาไม่รู้จบครับ ซึ่งจะเป็นตอนหนึ่งของนิทาน Alice in Wonderland ในโลกความเป็นจริงไม่ได้มีกลุ่มแฮกเกอร์ที่ใช้ชื่อ Dormouse โดยตรง แต่ว่าจะมีอีกกลุ่มหนึ่งครับที่ชื่อว่า Stormouse ครับ ซึ่งมีการออกเสียงคล้ายๆกันนะ Dormouse กับ Stormouse ซึ่งแฮกเกอร์กลุ่มนี้ครับจะมีความโดดเด่น ด้วยการที่ใช้วิธีโจมตีผ่านการใช้ตัวโหลดมาแวร์เพื่อติดตั้งมาแวร์ตัวอื่นๆ เพื่อเป็นการเข้าโจมตีระบบครับ ซึ่งจะมีความสอดคล้องกับความสามารถของตัว Dormouse โดยตรงเลยนะ เพราะว่า Dormouse ครับมันสามารถสั่ง remove monster Malice ตัวอื่นได้ใช่ไหมก็เป็นเสมือนกับการที่กลุ่ม Stormouse ครับใช้ Dormouse เนี่ยในการลงไวรัสตัวอื่นครับซึ่งเป็นตัวที่ remove ออกไปนะ แล้วก็ monster ตัวสุดท้ายใน main deck ครับคือ Malice P March Hare ครับ ในนิทาน March Hare คือกระต่ายหนึ่งตัวครับที่อยู่ในงานเลี้ยงน้ำชางานเดียวกับ Dormouse เมื่อกี้แหละ แล้วก็ในโลกความเป็นจริงครับตัว March Hare เนี่ยอาจจะไม่มีความเกี่ยวข้องกับมาแวร์หรือกลุ่มแฮกเกอร์ใดๆครับ แต่ว่าจากความสามารถในการ special summon ตัวเองจากมือได้ครับด้วยการรีมูฟการ์ดอื่นเนี่ยมันจะเป็นการจำลองการหลบเลี่ยงการตรวจจับ และเข้าสู่ระบบจากช่องทางที่คาดไม่ถึงครับ เพราะว่า monster ตัวอื่นในธีมนี้มันจะมีความสามารถในการ special summon ตัวเองมาจาก remove zone ใช่ไหมแต่ว่า March Hare ครับมันจะเป็นแค่ตัวเดียวนะที่สามารถ spe ตัวเองจากมือได้ อ่ะเสร็จจากพวกตัวธรรมดาครับเรามาดูพวกราชินีกันบ้างครับ monster link 3จะมีการกำกับด้วยตัวอักษรตัว Q ซึ่งในธีมนี้ครับจะหมายถึงตัวบอสใหญ่ช่วงท้ายเกมนะซึ่งจะเป็นตัวแทนของมาแวร์ที่บรรลุเป้าหมายสุดท้ายของมันครับซึ่งจะเปรียบได้กับในเกมหมากรุกครับเวลาที่ตัวเบี้ยครับเดินทางเข้าไปถึงปลายทางของกระดาน เบี้ยนั้นก็จะทำการยกระดับตัวเองให้กลายเป็น queen ได้ครับซึ่งเทียบได้กับการยกระดับสิทธิ์ในการควบคุมภายในเครือข่ายที่ตัวไวรัสครับได้ทำการบุกรุกเข้าไปนะ ใบแรกครับ Malice Q Red Ransom ครับซึ่ง Ransom เนี่ยมันก็มาจาก Ransomware นะที่รู้จักกันครับมันคือคำที่ใช้เรียกค่าไถ่ที่ถูกเรียกเก็บจากการโจมตีด้วยมาแวร์ซึ่งความสามารถเนี่ยครับจะทำการสลับพลังโจมตีและความป้องกันของ monster ฝั่งข้าม เปรียบได้กับการที่ตัว ransomware ครับได้เข้าไปในระบบเหยื่อ เพื่อล็อกไม่ให้โปรแกรมนั้นๆครับทำงานได้อย่างเป็นปกติของมันนะ ใบที่2ครับ Malice Q White Binder ซึ่ง Binder ครับในแวดวง malware เนี่ยมันคือโปรแกรมที่ใช้รวมไฟล์หลายๆไฟล์เข้าด้วยกัน ซึ่งคำว่า white เนี่ยในชื่ออาจจะสื่อถึงการที่จะบอกว่าไฟล์เนี่ยครับเป็นไฟล์ที่แบบขาวสะอาดปลอดภัยนะ ความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือเราจะสามารถรีมูฟการ์ดจากสุสานของทั้งสองฝ่ายได้ จะเป็นฝ่ายเราก็ได้หรือฝ่ายตรงข้ามก็ได้ ซึ่งจะเป็นกลไกที่ใช้ในการทำลายทรัพยากรฝ่ายตรงข้ามก็คือการรีมูฟการ์ดฝ่ายตรงข้าม หรือว่าจะเป็นการให้ความสามารถในการแพร่เชื้อของไวรัสตัวอื่นของเราครับ ซึ่งก็คือการรีมูฟมาที่ฝั่งเรานะ และความสามารถในการเซตการ์ดกับดักจาก deck หรือสุสานได้โดยตรง ก็จะเป็นเหมือนการฝังโค้ดมาแวร์เข้าไปในระบบได้อย่างแนบเนียนครับ อันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์คล้ายๆกับตัว White Rabbit ตอนแรกครับที่มีการแบบฝังโปรแกรมเข้าไปในเครื่องฝั่งข้ามแบบเนียนๆนะ และบอสตัวสุดท้ายของธีมนี้ครับก็คือ Malice Q Hard Crypter ครับ ซึ่งคำว่า Crypter เนี่ยมันจะเป็นคำที่อยู่ในพวกโปรแกรมที่เอาไว้เข้ารหัสข้อมูลครับ และจากความสามารถในการนำการ์ด Malice จาก Remove Zone กลับเข้า deck และสามารถสั่ง Remove การ์ดของทุกคู่ต่อสู้ได้เนี่ย เปรียบเสมือนกับการที่การเข้ารหัสไฟล์ของเหยื่อครับทำให้ไฟล์นั้นใช้การไม่ได้ครับก็คือ รีมูฟทิ้งไปเลย และเอฟเฟกต์ส่วนเสริมของ Malice Q Heart Crypter ครับที่บอกว่าถ้าเกิดมีลูกศรลิงก์อ่ะชี้ไปที่ monster ตัวอื่น ความสามารถนี้ครับจะไม่สามารถถูก negate ได้ครับ ซึ่งการที่ความสามารถนี้ครับจะไม่สามารถถูก negate ได้เนี่ยมันจะเป็นภาพแทนของกระบวนการเข้ารหัสชั้นสูงครับที่ระบบป้องกันพื้นฐานของเป้าหมายไม่สามารถหยุดยั้งได้ เสร็จจาก monster แล้วครับทีนี้เรามาพูดถึงความลับที่ซ่อนอยู่ในกับดักกันบ้างครับ อย่างที่เห็นครับการ์ดกับดักแต่ละใบไม่ได้มีชื่อที่แบบชัดเจนครับแต่จะมีการเขียนชื่อครับโดยใช้โค้ดต่างๆครับแทนชื่อเรียก ซึ่งจะเปรียบได้กับการสั่งใช้งานโค้ดในวงการแฮกเกอร์ ใบแรกครับ Malice C GWC 06ครับ ซึ่งชื่อของการ์ดใบนี้จะมาจาก Grin Without a Cat ครับ หรือว่ารอยยิ้มที่ไม่มีแมว ซึ่งจะเป็นคำพูดที่โด่งดังครับมาจากบทที่ 6 ของชื่อเรื่องที่ชื่อว่า Pig and Pepper ครับ ซึ่งเนื้อเรื่องในบทนี้จะกล่าวถึงการปรากฏตัวของ Cheshire Cat ที่ค่อยๆปรากฏตัวเริ่มจากรอยยิ้มมาก่อนครับ และตัว Cheshire Cat ถึงจะปรากฏตัวออกมา และตอนที่ Cheshire Cat จากไปครับ ร่างกายของมันก็จะหายไปก่อน และรอยยิ้มอ่ะค่อยจางหายไปทีหลัง ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือ การสั่ง remove monster Malice 1ตัวครับ เพื่อสั่ง Special Malice Monster ตัวอื่นออกมา ซึ่งเปรียบเสมือนได้กับการหายตัวไปมาของตัว Cheshire Cat นะ ใบถัดมาครับ Malice C MTP 07ที่มาของชื่อการ์ดใบนี้ก็คือ Mad Tea Party ครับ หรือว่างานเลี้ยงน้ำชาไม่รู้จบ ซึ่งจะเป็นชื่อของบทที่ 7 ในนิทานครับ ก็เป็นเลข 07 นะ ก็คือบทที่ 7 ครับ เหมือนเมื่อตะกี้ครับ 06 ก็คือใบที่ 6 และใน art ของการ์ดใบนี้ก็จะมีการปรากฏตัวของตัวละครสำคัญอีกตัวหนึ่งในบทนี้ก็คือ The Mad Hatter ครับ ซึ่งความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือเราจะสามารถ remove monster Malice 1ตัว และสั่ง search monster Malice จาก deck ขึ้นมือ และถ้าเกิดเรา control monster Link ที่เป็น Malice ครับ เราจะสามารถ remove การ์ดฝั่งข้าม1ใบบนสนามได้ ก็จะเปรียบถึงความไร้เหตุผลของความสามารถของการ์ดใบนี้ครับ ที่ว่ามันบวก advantage ให้เจ้าของเยอะมากๆครับ การ์ดใบเดียวครับสามารถทำ remove monster ฝั่งเราครับเพื่อเรา combo ต่อ แล้วก็ได้ search ใบอื่นมาเล่นต่อด้วย และถ้าเกิดมีตัว Queen อยู่เนี้ยจะสามารถ remove การ์ดฝั่งข้ามได้อีกใบครับ ซึ่งเอฟเฟกต์เนี่ยอลังการมากๆนะ แล้วก็กับดักใบสุดท้ายครับ Malice TB 11ครับ TB เนี่ยย่อมาจาก Tart Burglar ครับ ซึ่งแปลว่าโจรขโมยทาร์ตนะ ที่เป็นการอ้างอิงถึงบทที่ 11 ในนิทานครับ ที่ชื่อบทจะชื่อว่า Who Stole the Tart ก็เป็นการสืบสวนครับว่าใครเป็นคนขโมยทาร์ตไปนะ ซึ่งจะเป็นบทสุดท้ายของนิทาน Alice in Wonderland ซึ่งการ์ดใบนี้จะมีความสามารถในการสั่ง Special Summon Monster ออกมา ก็อาจจะเปรียบได้กับฉากในนิทานครับ ที่ฉากนี้จะเป็นการพิจารณาคดีในศาล ซึ่งความสามารถในการ Special Summon Monster ออกมา ก็จะเปรียบได้กับการเบิกตัวผู้ต้องหาออกมา และหากฝ่ายตรงข้ามมีการ์ด3ใบหรือมากกว่าครับ เราจะสามารถเรียก Monster Link ออกมาแทนได้ ก็จะเปรียบได้ว่าถ้าเกิดในการพิจารณาคดีนั้นน่ะ ทั้งโจทก์กับจำเลยมาครบเลยค่ะ เราก็สามารถเรียกตัวผู้พิพากษาออกมาได้ ทีนี้ก็มาถึงการ์ดเวทมนต์กันบ้างครับ ใบแรกก็คือ Malice in Underground ที่ล้อมาจาก Alice in Wonderland ซึ่งเป็นชื่อของนิทานที่ใช้เป็นธีมหลักของธีมการ์ดนี้ ความสามารถในการ remove monster Malice 1ตัว ซึ่งเป็นเหมือนการเปิด combo ก็เปรียบได้กับการที่ผู้เล่นกำลังจะเริ่มต้นการผจญภัยเข้าไปในโลกของ Malice in Underground และในการเล่นจริงครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าคนที่ผจญภัยครับเป็นใครกันแน่นะไม่ว่าฝั่งเราหรือฝั่งข้ามนะ แต่ว่าโดยปกตินะน่าจะเป็นการผจญภัยของฝั่งข้ามนะที่แบบเขาจะสู้เรายังไงใช่ปะล่ะ ส่วนใบถัดมาครับก็คือ Malice in the Mirror ครับที่ล้อมาจากภาคต่อของ Alice in Wonderland ที่ชื่อ Alice Through the Looking Glass ที่เปรียบเสมือนการเดินทางครั้งใหม่ของผู้เล่นครับ และความสามารถหลักของธีม Malice อีก 2 อย่างที่สำคัญที่จะทำให้ deck เนี่ยเป็น deck ที่ทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ ก็มีที่มาที่สอดคล้องกับเรื่องราวของ Malware ซึ่งเป็นเหมือนการช่วยยืนยันถึงความอันตรายของ Malware เหล่านี้ได้เป็นอย่างดี กลไกอย่างแรกครับคือการกลับมาจาก Remove Zone ซึ่งโดยปกติครับการ์ดใน Remove Zone เนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ที่จะถูกลบออกจากเกมอย่างถาวร แต่สำหรับ Malice การ Remove เนี่ยมันกลับกลายเป็นทรัพยากรครับและพื้นที่ทำงานของธีมนี้ การ์ดเหล่านี้จะสามารถคืนชีพตัวเองกลับจาก Remove Zone ได้ครับโดยการจ่าย life point แบบเล็กน้อยนะซึ่งเปรียบเสมือนการที่ Malware เนี่ยเมื่อถูกลบออกไปจากระบบหนึ่งมันก็จะเข้าไปหลบซ่อนอยู่ภายในพื้นที่สำรองของระบบนั้นครับพร้อมที่จะรอแพร่เชื้อกลับมาได้ตลอดเวลา และกลไกที่2ครับก็คือกลไก backdoor ครับการ์ดกับดักของ Malice เนี่ยจะสามารถใช้ทันทีใน turn ที่ถูกเซตได้ หากทำตามเงื่อนไขโดยที่มันไม่ต้องรอ1 turn เหมือนการ์ดกับดักทั่วไปของเกมปกตินะ และการสั่ง Active การ์ดกับดักโดยการ Remove Monster Malice เปรียบได้กับการใช้ backdoor ครับหรือว่าช่องโหว่ในระบบโดยการรันโค้ดผ่านตัว malware ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับตัว malware ก็คือตัว monster ใช่ส่วนตัวโค้ดก็คือกับดัก ก็เปิดกับดักโดยการ remove monster ก็เท่ากับการรันโค้ดผ่าน malware อะไรประมาณนี้เป็นการแบบเปรียบเทียบของเขาแหละ ซึ่งทำให้ผู้เล่นสามารถเข้าถึงผลลัพธ์อันทรงพลังได้ในจังหวะที่คู่ต่อสู้ไม่ทันได้ตั้งตัวครับ สรุปแล้ว Malice ก็ถือได้ว่าเป็นอีกธีมหนึ่งที่มีความซับซ้อนครับที่เต็มไปด้วยชั้นเชิงในการเล่าเรื่องผ่านการ์ดเกม โดยที่ธีมเนี่ยครับจะใช้กลไกในการเล่น เพื่อบอกเล่าเรื่องราวที่สอดคล้องเกี่ยวกับการติดเชื้อในโลกดิจิตอลกับเรื่องราวคลาสสิกอย่าง Alice in Wonderland ที่พูดถึงความวิตกกังวลในยุคอินเทอร์เน็ตอย่างลึกซึ้งนะ และสิ่งที่ทำให้ธีมการ์ดนี้ครับมีความพิเศษอย่างแท้จริงก็คือการรังสรรค์เนื้อเรื่องใหม่ครับกล่าวคือเมื่อผู้เล่นหยิบ deck Malice ขึ้นมา เขาไม่ได้เล่นเป็นตัวแทนของตัวเอกอย่างอลิสครับที่เปรียบเสมือนเหยื่อนะ แต่ว่าพวกเขากำลังจะเล่นบทบาทของมาแวร์ที่เป็นคนดำเนิน combo ครับที่จะจำลองการแทรกซึมการแพร่กระจาย และการส่งมอบความสิ้นหวังให้คู่ต่อสู้ในท้ายที่สุด ซึ่งสิ่งนี้ครับจะทำให้เกมการ์ดเนี่ยกลายเป็นการจำลองของการโจมตีทางไซเบอร์ที่ทรงพลัง โดยที่ฝ่ายตรงข้ามผู้เคราะห์ร้ายครับแทบจะไม่มีโอกาสตอบโต้ได้เลย ในท้ายที่สุดแล้วครับ Malice ก็คือตัวอย่างชั้นดีของการสร้างเรื่องราวในยุคสมัยใหม่ มาเป็นการนำเรื่องราวสุดคลาสสิกครับที่เกี่ยวข้องกับการหลงทางในโลกใหม่ที่แปลกประหลาดนำมาปรับปรุงใช้ให้เข้ากับโลกดิจิตอลที่เป็นตัวแทนของโลกสมัยใหม่ และภัยอันตรายไม่ใช่ราชินีผู้บ้าคลั่งแต่เป็นรหัสคอมพิวเตอร์หรืออัลกอริทึมที่เต็มไปด้วยความมุ่งร้าย ที่มักจะสำรวจประเด็นต่างๆในโลกของเรา และสอหาความเปราะบางของตัวตนของพวกเราครับ ธรรมชาติของจิตใต้สำนึกในพื้นที่ดิจิทัล และความอ่อนแอของพวกเราในโลกที่กำลังจะเชื่อมต่อถึงกันมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งหมดนี้ครับจะมีการเล่าเรื่องผ่านสื่ออย่างการ์ดเกม ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับจะทำให้ Malice กลายเป็นอีกหนึ่งธีมที่เต็มไปด้วยเนื้อหาที่น่าสนใจครับและมีความลึกซึ้งมากๆอีกธีมหนึ่งในการ์ด yugioh ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของธีม deck Malice นะครับก็เป็นไงกันบ้างครับมันดูมีอะไรมากกว่าที่เราเห็นตอนแรกเยอะเหมือนกันนะ ตอนแรกครับก็คิดว่าเป็นพวกแบบสาวน้อย bunny girl แบบน่ารักใช่ไหมล่ะแต่ว่าในธีมการ์ดครับเท่าที่ค้นมามันก็มีความ ซับซ้อนอยู่ประมาณนึงนะที่แบบผูกเรื่องจากอันนู้นอันนี้ที่ไม่น่าจะเกี่ยวกันได้ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธีมครับที่ค่อนข้างน่าสนใจครับก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับวันนี้นะเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีวันพุธหน้าตอน6 โมงเย็นเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ